อ่ะเอาแล้วนะครับ วันนี้ CryptoZoon นะครับ ผมกระโดดออกเกมนี้แล้วนะครับ หลังจากที่เมื่อวานน่ะ โดยส่วนตัวนะ ผมเจอเหตุการณ์ที่แปลกๆนะครับ อ่ะเอาเอาเริ่มจากเหตุการณ์ที่แปลกๆของเมื่อวานก่อนแล้วกันนะครับ ช่วงประมาณตีหนึ่งตีสองอ่ะนะครับ ผมตื่นขึ้นมานะครับ เพื่อมากดตี monster นะครับ ทุกๆสี่ชั่วโมงเนาะก็ผมได้มากด Marketplace ตัวเนี้ยนะครับ ปรากฏว่าผมไปเจอตัว rare นะครับ ตัวเจ้า Creeper ตัวนี้เลยนะครับ แต่ว่า ราคาที่มันตั้งอ่ะคือศูนย์ศูนย์นะครับ และมี seller คือศูนย์ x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  เอ้ยศูนย์ x ศูนย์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 ผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นกระเป๋าของทางผู้พัฒนาหรือเปล่านะ หรือเขาทำอะไรกันแปลกๆ ตอนช่วงดึกๆนะครับ ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าตอนที่ผมเห็นน่ะ ผมรีบกด buy Zoon ทันทีเสียค่าแก๊ส แต่ว่าก็ไม่ทันนะครับ ไม่ได้ตัวมา อันนั้นก็คือสิ่งที่ผมเจอและแปลกๆ ตั้งแต่เมื่อคืนละ แต่ว่าก็ไม่ได้คิดอะไรคงคิดว่าเออมันคงเป็นบั๊กในระบบเขากำลังพัฒนาอะไรอยู่หรือเปล่านี่ก็ไม่ได้ไม่ได้เอะใจอะไรนะ แต่ก็เออตะขิดตะขวงใจตั้งแต่เมื่อคืน จนมาวันนี้นะครับ ช่วงห้าโมงเย็นนะครับ ได้เกิดเหตุการณ์บั๊กที่ร้ายแรงสุดๆ นั่นก็คือเรื่องของการโจมตีและได้รับ reward ที่ไม่ไม่ปกติเลย ในในในการโจมตีแบบปกติเนี่ย การที่เราจะได้ reward มามันก็ขึ้นอ่าน้อยมากมันขึ้นอยู่กับเลเวลของตัวละครที่เรามีและก็ความ rare นะครับ แต่ปรากฏว่าบั๊กที่ว่าเนี่ยจากที่ได้หลักร้อยหลักพันเนี่ย มันได้มาเป็นหลักล้านนะครับ หลักล้านเลย และอันนี้คือรูปหลักฐานที่มีผู้เล่นนะครับ ได้โจมตีและได้ reward กลับมาทั้งหมดสองล้านเก้าแสนหนึ่งหมื่นหกร้อย Zoon นะครับ และได้มีคนไปทำการเช็คนะครับใน บี เอส ซี Scan เนี่ยของเจ้าเหรียญเกมเนี้ยปรากฏว่ามี transaction น่ะลักษณะที่ได้หลักล้านเนี่ยไปประมาณ สี่สิบ กระเป๋านะครับ สี่สิบ กระเป๋าเลยนะครับ และสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร ถ้าอยู่ดีๆ คุณได้รับ reward มาเยอะขนาดนี้เป็นคุณคุณจะทำยังไง แน่นอนครับเขาเอาไปขายนะครับ มีบางกระเป๋าเทขายทันทีนะครับ นี่คือช่วงห้าโมงเย็นที่เกิดเหตุการณ์นั้นขึ้นนะครับ เขาเทขายลงมาทันทีจนราคาจาก ศูนย์จุดศูนย์สาม นะครับ ดิ่งลงไปเหลือ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับ ก็คือเทหมดเลย หมดหน้าตักเลยนะครับ เป็นคุณคุณจะเทไหม ถ้าสมมุติคุณได้มาทั้งหมดสองล้านเก้าแสนนะครับ อันนี้ผมตีกลมๆนะ อ่ะ แล้วราคาเหรียญณตอนนั้นมันคือ เก้าสิบ สตางค์นะครับ อ่ะ คูณ ศูนย์จุดเก้า นะครับ อยู่ดีๆ ตังเข้ากระเป๋าคุณอ่ะสองล้านหกแสนบาท คุณจะขายไหม อ่ะ เป็นผมผมขายนะครับ และ ทาง Telegram นะครับของเจ้าตัวเกม CryptoZoon น่ะก็ได้แจ้งนะครับว่า อ่าผมก๊อปไอ้ตรงนี้ไปไปไป translate ให้ให้ให้ทุกทุกคนดูนะ ก็บอกว่าในขณะนี้ข้อบกพร่องในเกม Fight Monster ได้รับการแก้ไขแล้ว เราต้องการเวลาอย่างน้อยอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเพื่อตรวจสอบทุกอย่างอีกครั้งเพื่อให้แน่ใจว่าไม่มีข้อบกพร่องใดๆ ผู้เล่นที่ได้ใช้ประโยชน์จากช่องโหว่ในการโจมตีล่าสุด ขอแนะนำให้ติดต่อเรา หรือส่งโทเค็นทั้งหมดที่พวกเขาเนี่ยได้รับเนี่ยไปรวบรวมอยู่ที่กระเป๋าหมายเลขนี้ ซึ่งมันเป็นหมายเลขกระเป๋าเดียวกับที่ผมเจอเหตุการณ์แปลกๆเมื่อคืนเลย ศูนย์ เอ็กซ์ ศูนย์ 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 เนี่ย เนี่ยแล้วก็คือจะให้ผู้เล่นที่ได้รับผลประโยชน์โอนเหรียญไปคืนว่างั้นเถอะ เออเป็นใครใครจะโอนคืนนะครับ ใช่ไหมเป็นผมผมก็ไม่โอนคืนอ่ะเพราะฉะนั้นผมก็เลยตัดสินใจวันนี้ผมกระโดดออกเลยผมยอมขายขาดทุนหมดเลยนะครับ ก็ ตอนนี้ตัวละคร อ่าผมไม่มีละผมขายตัดราคาขายแบบยอมนะครับ สุดท้ายแล้วเกมนี้นะครับ ผมลงทุนไปทั้งหมด หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนะครับก็ได้คืนมาแค่ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทขาดทุน ห้าพัน ประมาณ สี่พันห้าร้อย นะครับขาดทุน สี่พันห้าร้อย ก็เอาเป็นว่าถือว่าเป็นบทเรียนนะครับสำหรับตัวผมเองส่วนใครที่เล่นอยู่ก็ ลองชั่งน้ำหนักเองนะเพราะว่ามีบางกระเป๋าที่ยังไม่ได้ขายเหรียญนะ เออบางกระเป๋ายังไม่ได้ขายเหรียญผมคิดว่าเดี๋ยวสักวันราคามันขึ้นน่ะถ้ามันขึ้นมาอีกเดี๋ยวไอ้พวกที่ถือเยอะๆมันก็ทุบราคาลงมาอีกนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็เอาเป็นว่าไม่ไม่ work แล้วนะครับเกมนี้ ก็เลยออกเลยช่างมันนะครับ โอเค วันนี้ก็มาสั้นๆเพียงเท่านี้นะครับกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับเจ้าตัวเกม NFT นะครับก็เอาละจะลากันไปก่อนนะครับวันนี้สวัสดีครับผม